เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาทายกูอีกแล้วโอ๊ย มึงกี่ไร
มันเป็นนักเอากับตุ๊กตา
มึงกี่ไรมึง ทายจากกู มันเป็นไง นี่สวนในจวนตัวเนี้ยเสร็จ อืม เมียอ่อน พามากินหิบัวหิมะ ปากเอาวะเนี่ย มันเอวอ่อนพูด
เอา
ตาออกหัวแล้วก็ได้ หัวขวนมึงก็ไหลอีตาสวด
เขาที่ว่าเฒ่าแล้วเว้ากับตุ๊กตาเขาสิว่าเนาะ
เป็นแต่จากเราเนาะมันสอนทุกความพูด
อืม
เอวอ่อนๆซะ คุณ สายไปสายมาอยู่
โอ้ยเนาะ